คือเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นจากมี เอฟ ซี เขาแจ้งมาให้ผมนะครับช่วยว่าเห็นผู้หญิงคนนึงมือเนี่ยกุดแล้วก็หัวเนี่ยเหมือนถูกน้ำกรดสาดหน้านี่แบบเละมากนั่งขอทานอยู่ที่ตีนสะพานลอยห้างแห่งหนึ่งผมเนี่ยก็เลยลงไปประสานทางกระทรวงพัฒนาสังคมประสานทางสน.พญาไทแล้วก็ลงไปดูแต่พอไปคุยกับเขาเนี่ยเขาไม่ตอบทางพมเนี่ยเขาก็สะกิดผมบอกว่าพี่กันเคสเนี้ยเหมือนกับเคสที่แล้วในเมื่อเจ็ดวันที่แล้วที่เขาจับมาเลยเขาเนี่ยใส่เป็นชุดนักศึกษาแล้วยืนขอทานตามสถานที่คนเยอะๆซึ่งก็สงสัยกันว่าเฮ้ยเป็นขบวนการขอทานข้ามชาติหรือเปล่าแล้วพมเนี่ยเขาก็บอกพี่หนูมีเซนส์ว่าไม่รู้ว่าจะมีล่ามโผล่มาเหมือนคราวที่แล้วไหมซึ่งถ้าล่ามมาเนี่ยจะขอยัดเงินเคลียร์เพื่อให้ปล่อยตัวเลยก็เลยรออยู่ที่สอนอครับแต่อยู่ดีๆล่ามคนนี้มาถึงสอนอแล้วขอยัดเงินจริงๆนะพอล่ามมาปุ๊บยื่นโทรศัพท์ให้ดูผมก็ไปแบบขอชะโงกดูหน่อยเขาพิมพ์มาว่าฉันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับคุณไม่ได้บอกข้อมูลอะไรคุณเลยนะที่มันแปลกไปกว่านั้นคือคนคนเดียวกับครั้งแรกที่พมจับได้แล้วขอยัดเงินเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มารถหรูเหมือนกันพฤติการคือเหมือนกัน
วันแรกไม่รู้ว่าเป็นรถหรูพี่หมวย
ค่ะ
ตอนก่อนกลับผมให้ทีมงานไปตามดูซิเจอเป็นรถหรูมารับมีคนขับรถแล้วมีคนจีนอีกคนหนึ่งอยู่ในรถตำรวจบอกว่าอ้าวไหนๆจะไปตมแล้วเดี๋ยวพาไปเก็บของก่อนไปแล้วกัน
อืม
ไม่เอานะไม่ให้ไปไม่ให้ตามไป
ที่คุณการบอกว่าแต่ละคนที่ไปจับนี่คือสภาพคือมีบาดแผล
ผมสอบถามอาการบาดแผลคนนี้สิ่งที่น่าคิดนะพี่หมวย เขามีวงแหวนอยู่รอบมือแต่ทุกคนดูที่หัวเห็นไหมถ้าถูกไฟไหม้บาดแผลมันน่าจะไม่คงที่อ่ะแต่อันนี้มันเป็นขีดรอบหัวเหมือนถูกโหลแก้วมันครอบอย่างเงี้ยเป็นขีดหมดเลยแล้วข้อมือนะครับก็เป็นขีดวงแหวนเหมือนมือเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นการจุ่มเพราะตรงคอเขาเนี่ยไม่เป็นเลยอ่ะ
แล้วเขาให้การว่าบาดแผลนี้มันเกิดจากอะไรคะ
ทุกคนบอกว่าถูกไฟไหม้หมดเลยทั้งสองเคสทั้งเคสที่แล้วและเคสนี้ได้เงินเป็นหมื่นนะครับคนที่สามนั่งอยู่หน้าห้างย่านปิ่นเกล้าผมก็ประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประสานพมไปด้วยนะแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงปุ๊บนอกเครื่องแบบนะเขาหนีหนีเข้าห้องน้ำเอ๊ะตำรวจก็นอกเครื่องแบบนะมีใครที่เขาแอบดูแอบส่งสัญญาณหรือเปล่าคนนี้ไม่เจอพาสปอร์ตติดตัวเอาตัวไปที่สอนออยู่ดีๆพาสปอร์ตก็โผล่มาพร้อมกับล่ามอีกแล้วก็พยายามซักถามไปล่ามคนนี้คุณมาได้อย่างไรเขาก็บอกว่าฉันน่ะไม่รู้เรื่องเลยนะมีคนจีนคนหนึ่งเคยเจอฉันเมื่อสองปีที่แล้วแล้วบอกให้ฉันเนี่ยเอาพาสปอร์ตมาให้คนที่สอนอหน่อยแล้วเนี่ยคนนี้นะก็ขอยัดเงินเหมือนกันคนนี้เนี่ยเข้าประเทศเนี่ยมาสี่ครั้งทำไมเขาถึงเข้าเข้าออกออกได้ครั้งก่อนๆที่เขาออกประเทศไปอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วเขากลับมาเนี่ยเป็นเพราะถูกจับแบบนี้ไหม แล้วเขาเคลียร์ไหม เขาเลยถูกส่งออกไปแล้วเขากลับมา
ไม่ถูกขึ้นแบ็คลิสต์
ไม่ขึ้นแบ็คลิสต์แต่ถ้าสมมุติทุกถูกจับรอบนี้เคลียร์ไม่ได้เขาถูกขึ้นแบ็คลิสต์นะครับ
พมเนี่ยเรามีศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนขออนุญาตเรียกสรสนะคะสั้นๆ
ค่ะ
ตรงศูนย์เนี้ยก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการเฝ้าข่าวด้วยในตัวในตัวเป็นศูนย์ปฏิบัติการในการเฝ้าข่าวด้วยเมื่อเมื่อมีข่าวอะไรหรือว่าได้รับแจ้งผ่านทางศูนย์เนี่ยค่ะเราก็จะลงไปแต่ในการลงของพมเนี่ยเราก็จะไม่ได้ลงไปเพียงลำพัง ทุกๆครั้งที่เราลงเราก็จะลงร่วมกับทางตำรวจ
อืม
ทางในในสนในพื้นที่หรือทางตมถ้ามีเรื่องที่เกี่ยวข้องค่ะถ้าเป็นแบบเชิงขอทานอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีร่วมกันเนี่ยค่ะและทางตำรวจก็จะเป็นคนดำเนินการในเรื่องของในเรื่องของตามพรบควบคุมการขอทานค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็จะลงไปดูแล้วก็อาจจะมีการจับการปรับ
พอหลังจากที่คุณคุณกันเริ่มมีปฏิบัติการตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ก็ได้มาประสานที่ผมนี่แหละลองพูดคุยกันว่าเอ๊ะมันมองแล้วมันมีความผิดปกติในความหมายก็คือว่าทำไมหนึ่งเป็นคนต่างชาติ สองเอ่อมันมีคนเหล่านี้อยู่หลากหลายโดยเฉพาะยิ่งอยู่ตามชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
อืม
สำคัญสำคัญโดยเฉพาะยิ่งมีชาวต่างชาติแล้วก็มีความผิดปกติก็คือว่าทุกคนจะหน้าตาผิดปกติหมด
อืม
ซึ่ง
อืม
เขาก็จะไม่พูดพอเราลงไปจับหรือลงไปพูดคุยเนี่ยกลายไปเป็นไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับและอีกข้อสังเกตที่ที่เห็นอีกก็เหมือนกันก็คือว่า เคสอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ให้เขาติดต่ออะไรกับใครเลยแต่
อืม
สักพักหนึ่งมีคนติดต่อกับเข้ามาเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นข้อสังเกตที่เห็นว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงมีคนติดต่อเข้ามาได้ไง
อืม
ก็แสดงว่า ต้องมีคนอยู่บริเวณนั้น คอยมอนิเตอร์คนที่หาเงินตรงนี้อยู่
แล้วแจ้งไป
แล้วพอเห็นแล้วว่าพอถูกควบคุมตัวปั๊บ ก็จะมีกระบวนการต่อมาก็คือ ขอมาขอค่าปรับ
อืม
ที่โรงพักเพราะว่าคิดว่าปรับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีพาสปอร์ตมาและแล้วที่สำคัญอีกก็คือว่าถ้าลองไปดูเคสตรงนี้เนี่ยนะ มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยบอกแทนที่จะเป็นอย่างเป็นคนจีน ต้องมาจากเมืองจีนแต่เป็นคนจีนแต่มาจากประเทศลาวแล้วก็ข้อสำคัญอีกก็คือว่าจะพูดวกไปวนมาอย่างนี้แหละครับไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นเพราะมองแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องเอ่อการขอทานแบบปกติ
อืม อืม
ทั่วไปผมว่ามันน่าจะเป็นขบวนการเลยคราวนี้เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นคนคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นคนจีนด้วยถ้าส่วนใหญ่ต้องใช้คำว่าจีนเทาเลยแล้วกันนะครับอย่างเงี้ยมากกว่าเมื่อวานนี้ผมก็เข้าใจว่ามาแล้วปรับแล้วไปนะครับแต่ปรากฏว่าผมมาดูพระราชบัญญัติขอทานเนี่ย
ค่ะ
มันมีโทษจำคุก
จริง ๆ แล้วจำคุกเลย
มันมีโทษจำคุกหนึ่งเดือนกรณีอย่างเงี้ยมานั่งโดยใช้ความพิการแล้วก็ได้รับเงินผมว่าองค์ประกอบความผิดตรงนี้มันเข้าเรื่องของการขอทานดังนั้นต้องมีโทษจำคุกต้องจับไปขังก่อนแล้วอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ใช่ว่าปรับเสร็จแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศเพราะว่าไม่งั้นถ้าจะปล่อยแบบนี้เนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเราถูกดูดเงินออกนอกประเทศลองนึกดูดิฮะคนละหมื่น
อืม
อืม
นะครับหนึ่งคนเนี่ยปีสามล้านกว่านะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วลองดูว่านี่ขนาดแค่ช่วงปฏิบัติการในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยได้เป็นสิบเป็นสิบราย
ค่ะ
แล้วไม่คิดเลยครับว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะสูญเสียเงินที่ออกนอกประเทศโดยวิธีแบบนี้เนี่ยดังนั้นตรงนี้ครับต้องต้องเข้มงวดเราสูญเสียเงินเขาเรียกว่าเหมือนเลือดออก ทีละเล็กน้อยก็จริงแต่ไหลไม่หยุดนะครับ